ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมมา รับประทานอาหารที่ร้านตำยกครก นะครับนครอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ร้านนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเราได้ถ่ายทำบรรยากาศด้านล่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศด้านบน บรรยากาศเย็นสบาย สวย น่ามานั่งรับประทานอาหารนะครับถ้า ท่านผู้ชมมาเที่ยวที่อำเภอแม่สอดนะครับอย่าลืม ร้านตำยกครกนครแม่สอดนะครับ อยู่ติดถนน ใหญ่เลยนะครับ ร้านนี้เปิดนานแล้วเนาะ
เปิดประมาณ นาดาเปิดมากี่ปีแล้วนะร้านเรา
ตำยกครกนครแม่สอดหกปีอ๋อมีอาหารหลากหลายเลย โอเค นี่ครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าที่เขาประดับด้วยต้นไม้นะครับ จัดเป็นสัดส่วนที่สวยงาม มากนะครับ มีโต๊ะนั่งรับประทานอาหาร ด้านนอก สำหรับผู้ที่ ชอบที่บรรยากาศ ที่อยู่ด้านนอกหลังคานะครับ แล้วก็มีต้นไม้ประดับล้อมรอบ อย่างสวยงามเลยนะครับสำหรับร้าน ตำยกครกนครแม่สอดนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับทางไปตลาดริมเมย อยู่ใกล้ๆกับมาศูนย์รถยนต์อิซูซุตากฮกอันตึงนะครับอยู่ติดกันเลยนะครับหาง่าย นะครับสำหรับในร้านนี้นะครับ ด้านบนก็ประดับไฟแสงสี ด้วยหลอดไฟโคมไฟ ที่ให้แสง สีบรรยากาศที่ สบายๆนะครับ บรรยากาศ อย่างที่เห็นเลยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่จะมารับประทานอาหาร ที่ร้านตำยกครกนครแม่สอดนะครับ เขาก็มีอาหารไว้คอยบริการหลากหลายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารอีสาน ก็มีให้ท่านผู้ชมได้ เลือกรับประทานได้ หลายเมนูนะครับ ครับบรรยากาศร้านอยู่ด้านบนนะครับ สวยงามมากนะครับ ตกแต่งด้วยโคมไฟ ที่เป็นโคมไฟหลากหลายสีแล้วก็ประดับด้วยต้นไม้รอบๆอาอาคารเลยนะครับ และเราสามารถที่จะมองเห็นถนน อยู่ด้านล่างท้องฟ้า สีครามสวยสดใส บรรยากาศดีนะครับผมว่า ครับท่านผู้ชมครับ ที่ร้านตำยกครกนะครับนครแม่สอด นั้นเขาก็มีอาหารหลากหลายให้เราได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารอีสาน นะครับมีทั้งส้มตำ ตำปูตำปลาร้า ลาบ น้ำตกก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กุ้งอบวุ้นเส้น ใบ เลียงผัดไข่กุ้งสดนะกุ้งผัด กะปิสตอแกงเหลืองปลากระพงต้มโคล้งปลาดุกย่าง สามชั้นนึ่ง ซีอิ๊วเห็ดหอมเนื้อกระทะร้อนยำแซลมอนโคตรยำ แกง หน่อเห็ดเผาะ ปลากระพงทอดน้ำปลา โอ้หลากหลายเลยครับพูดมาก็ยังไม่หมดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับอาหารที่ผมสั่งมา ส้มตำ ปลาร้านะครับแล้วก็ ปีกไก่ทอด ข้าวเหนียวนะครับสำหรับรับประทานคนเดียว ก่อนที่จะเดินทางกลับไปจังหวัดตากนะครับ ทิปข้าวเขาเล็กๆน่ารักดีนะครับ อืม ข้าวน่ารับประทานด้วยครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วก็ขอ รับประทานอาหารก่อนนะครับ แล้วเขาก็รับบริการส่งฟรีด้วยนะครับในเขตแม่สอด เบอร์โทรศัพท์นะครับเราสามารถที่จะโทรมาสั่งอาหารหรือว่า โทรมาสอบถามร้านค้าได้ที่ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง สี่ เก้า เก้า เก้านะครับ ติดต่อคุณจิมได้เลยนะครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วผมจะกินไอศกรีมต่อรสสตรอเบอรี่ กินอาหารหมดเกลี้ยงเลย <coughs> ข้าวเหนียวสองกระติบนะครับ ปีกไก่ทอดก็หมดทุกทุกอย่าง ส้มตำก็หมดด้วยนะครับ วันนี้อร่อยมาก ที่ร้านตำยกครก นคร ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ครับถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับถ้ามีโอกาสได้มา ที่อำเภอแม่สอดแล้วก็ ต้องการร้านที่จะรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นนะครับ ก็ขอแนะนำร้าน ตำยกครกนะครับ นคร แม่สอดนะครับ มีอาหารไทยหลากหลาย ไว้คอยต้อนรับท่าน ผู้ชมที่จะมาท่องเที่ยวอำเภอแม่สอดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชม ในการรับชม ในคลิปนี้นะครับ อาจจะลืมฝากกดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ